พยายามพูดพยายาม
หนูก็กินเยอะนะทำไมหนูแค่โลเดียวเอง
เดี๋ยวมัน หมดแรง
อะไรนะ
รู้สึกว่าเราจะย้อนยุคไปไกลมาก ร้องเพลงที่เปิดไฟนึกว่าจุดตะเกียง ฮะ
ทาสีเลย
แฟนข่าวทำได้ไฟบุ๊กเตอร์ด้วยนะครับ
นี่สีนี้ทาให้พี่
แฟนข่าวโบสด้วยนะ
โหวตเอาเงินทำได้ไฟ
ป้ายไฟไม่เท่าไหร่โหวตดีกว่าเสียว ถ้ามีป้ายไฟก็ดี
พบกันนะครับผม วันนี้ก็ขอต้อนรับกับสมาชิกใหม่นะฮะ โปรโมชั่นของเราวันนี้นะครับก็285นะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
มันก็ใส่อีกแล้วเหรอ
นี่หรอ
รู้ไหมว่ามีคนที่เฝ้าคอย ลอยกับความผิดหวัง เขาก็ทำพลาดไป เขานึกถึงวันเก่าๆก็เลย
พี่เบลเกาะแค่เส้นเดียวพอ
เธออยู่ใส